ตายแล้ว ตายแล้ว ต้องยืนรถตู้ เดี๋ยวไป เอา เอา จึ๊กตึกจึ๊ก ลงแล้ว เอ้ย เป็นจั่งใดมาน่ะ เป็นได เป็นได ลงแล้วพี่น้อง ขนาดยกหางไว้แล้วเนี่ย ขนาดยกหางไว้แล้ว มันก็ซอยบ่ได้ โอ้ย เป็นดินเหลืองแล้วเหรอ ขึ้นแล้ว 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 เออ คันนี้บ่ทันได้เร่งอยู่ เจ็บตาบ่ อันนั้นบ่ทันได้ติดเชื้ออยู่ว่าหั่นน่ะ เอาไหม ขอไหม เดี๋ยว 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 อย่าฟ้าว ฟังสัญญาณก่อน ท่านน่ะ บ่ทันได้เข้าเกียร์อยู่ว่าหั่นน่ะ เออ เออ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ไป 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 เออ ไป ไป เออ ตั้งลำใหม่ ให้ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว คัก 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 ถึงคันนี้จมอีกแล้วล่ะ เอา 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 สวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดีเด้อ มื้อนี้มาเบิ่ง 49 ไถดินกระหมองเด้อ ไถดินกระหมอง มาติดตามนำกันเลยพี่น้องเด้อ <laughs> เดี๋ยวขับมอง <laughs> ที่เราก็มันลมบ่ว่าแต่รุ่นใดล่ะพี่น้อง คันมันลมบ่ว่าแต่รุ่นใดแล้วก็เป็นคล้ายๆกันหมด มันก็คล้ายส่ำกัน ผู้ใดซื้อรถมีทุนส่ำใดเฮาก็เอาส่ำนั้น เฮาบ่จำเป็นต้องไปขลาดเอาคันใหญ่เด้อ คันมีทุนน้อยเฮาก็เอาคันน้อยเด้อพี่น้อง มันไถได้ส่ำกันหมดนี่ ไถได้ส่ำกันหมด เป็นดินตม เป็นดินตมก็ไถได้คือกัน เออ รถดอกยางหน้าหมด มันหาที่จะคอยกันไปซื้อว่ามันบ่ได้ เออ เออ ล้อหล่นละมา เออ ตายแล้ว ตายแล้ว ต้องยืนตัว เดี๋ยวไป เอา เอา จึ๊กตึกจึ๊ก ลงแล้ว เอ้ย เป็นจั่งใดมาน่ะ เป็นได เป็นได ลงแล้วพี่น้อง ขนาดยกหางไว้แล้วเนี่ย ขนาดยกหางไว้แล้ว มันก็ซอยบ่ได้ โอ้ย เป็นดินเหลืองแล้วเหรอ มันเป็นดินเหลือง มันเรียกว่าดินกระหมองวะ ขนาดยกหางซอยแล้ว มันก็บ่หวิดเนาะ โอ้ เข้าเกียร์ เข้าเกียร์สโลว์เบิ่ง มันบ่ขึ้นแล้ว มันนั่น ทางหน้ามันก็นั่น ดินฮอดดินกระหมองคือกันน่ะ <laughs> เออ จะไปทางหน้ามา เออ ตาย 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 แม่จมแล้วดิ้นได้อีก บ่ดิ้นบ่ได้ ดิ้นแสดงลงอยู่นี่
ถอยหลังแล้ว
ถอยหลัง เออ เอาหยังมาใส่ เอาฟาง เออ หาฟาง หาฟางมา ใครเนี่ย รถวัยรุ่นอยู่ไกลอยู่นั่นเด้ รถวัยรุ่น ถ้าบ่ค่าอีกก็รถวัยรุ่นมาดึงขึ้น <laughs> เออ พี่น้องกำลังสิเบิ่งมอนๆ กำลังสิเบิ่งบืนไปไหม เด้ ขนาดยกหางขึ้นมาแต่พุ่นเด้อเด้ ขนาดยกหางขึ้นบ่ให้เอาหางลง บ่ให้มันบืนคักวันนั้น มันก็ยังมาตกปุกลงนี่อยู่ <laughs> เด้อพี่น้อง มันเป็นดิน มันเป็นดินหล่มเนาะ เพิ่นว่าสิเอาไม้มาใส่แล้วถอยหลัง เดี๋ยวเบิ่ง เป็นฮ่อง มันเป็นร่อง มันเป็นร่องหลังอยู่นั่น เด้ เป็นร่องอยู่ ร่องเลิกเด้อ เป็นดินกระหมอง ลมลงพุ้น พุ้น พุ้น มันเป็นร่องลงบักเลิก มันเป็นร่องลงบักเลิกเนาะเพีย ฮะ ดินอื่นน้ำคักหลายแล้ว ดินอื่นน้ำคักโพด มันเป็นตม คันไถน้ำมีบ่ติดหรอก น้ำสิได้เลี้ยงตีนออกเด้อ รถติดนี่ รถติดนี่เมื่อยกว่าขับพุ้นเด้ ขับมันนั่งซื่อกัน เวลาดินดีๆ จนหิวนอนพุ้นเด้ เฮานั่งอยู่เบาะทั้งนั้น บังอยู่เบาะขับลางเทื่อจนหิวนอนมันเถาะ ขับรถนี่ ขับรถไถนานี่ ดินผุๆ คันติดจังซี่แล้ว โอ้ย โอ้ย เมื่อย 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 คันลงไปอีกบ่เป็นหยัง วัยรุ่นอยู่ใกล้อยู่ นำวัยรุ่นก็มีรถสลิง โอ้ย วัยรุ่นน่ะ วืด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 อยู่ล้อกันพุ้นน่ะ โป่งปากปากอยู่ทางพุ้น คราวเดียวดินก้ามแล้วบัด <laughs> ดินก้ามแล้ว ถืกแดด ดินก็มอง เริ่มก้ามแล้ว <laughs> มา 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 มาอยู่ มาแล้ว วัยรุ่นมาแล้ว มาดันหน้า อยู่ทางหน้า อยู่ทางหน้า ดันไปทางหน้าก่อน นั่นแหละเด้อพี่น้อง ตัวช่วย <laughs> ตัวช่วยมาแล้วมัน ตัวช่วยวัยรุ่นเด้อ ดันหน้าไปทาง วัยรุ่นแรง แรง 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 ตำ ตำ ดึงกอ กอ เจ้าขึ้นไปเตี้ย ไป ขอไว้ ขอผ่าน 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 ทางนั้น คันนั้นถอย ยืนหน้าเด้อ นะ ลุ้น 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ขึ้นแล้ว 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 คันนี้บ่ทันได้เร่งอยู่ เจ็บตาบ่ อันนั้นบ่ทันได้ติดเชื้ออยู่ว่าหั่นน่ะ เอาไหม ขอไหม เดี๋ยว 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 อย่าฟ้าว ฟังสัญญาณก่อน ท่านน่ะบ่ทันได้เข้าเกียร์อยู่ว่าหั่นน่ะ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ไป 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 ตั้งลำใหม่ ให้ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว คัก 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 คันนี้จมอีกแล้วล่ะ เอา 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 ขึ้นแล้ว มันออกบ่ได้ คันนี้ออกบ่ได้ ถอยไปฮะเนี่ย เจ้าถอยมา มันออกบ่ได้ ต้นทางนั้นมันติดกัน มันบ่หวิด บ่หวิดมือมัน เจ้าหักไปทางนั้นบัดนี้ มาเลย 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 เอ้ย โอ้ เด้อ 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 ดึก ดึก มา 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 เออ เออ มาเลย สุดยอด สุดยอด เออ สองคันนึกเป็นคันเดียวบัดอะ โอ้ นี่วัยรุ่นนี่เหลียมา รวย รวยเงินรวยทรัพย์เด้อเนี่ย มีตุ๊กตาพร้อมเนี่ย ไปไถต่อแล้วกันน่ะเหรอ ได้
ไถทั้งโคกกันบัดนี้
บ่ได้ไถงานหรอกเจ้า ส่วนรอบนี้เองอะ ที่ตั้งแต่เป็นกระหมองนะ เออ เออ มุนอ้ายไป เด้ เป็นกระหมองเลย เด้ ลกแม่ ลกปานสางวะ เนี่ย <laughs> วัยรุ่น รถวัยรุ่นแน่นอน แน่นอน รถวัยรุ่นมาดึง
บ่อนเขาบ่ใส่ตัววิน
เด้
เออ พอใส่วินมันบืนเลยไหม
ใส่รอบ เจ้าบ่ใส่รอบซ่า ใส่รอบไวมันฟรี มีดเด้อล่ะ ฮะ ไปจังได๋บาดน่ะ ไปติ ขึ้นเลยบาดน่ะ ไปงานอื่น อ๋อ <laughs> เออ น้องเด้อ สิล่ะ อันคันน่ะ สิล่ะ รถงาม รุ่นใหม่ เนี่ยไถถืกดินกระหมองซะแล้วมื้อนี้ เพิ่นก็สิหนีไปไฮ่อัน ไฮ่มันบ่อันซุ่มเด้อพี่น้อง ไปไฮ่มันบ่ซุ่ม ไป ไปทางไหนก่อน บาดสิไปทางไหนก่อน ไปไฮ่ทางเทิงติ ไปไฮ่เทิงหมดติบัด เออ เพิ่นสิไปไฮ่เทิงเด้อพี่น้อง ไป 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 ไปไฮ่เทิงลองเบิ่ง พี่น้องเด้อ มื้อนี้พา <laughs> 49 ไถ ว่าเหยาะเข้าลาวไถ ลาวไถอีหลีวะ คาอีหลีวะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแต่ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปอันมาเบิ่ง 49 ไถ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮาก็ได้เบิ่งภาคกีฬามันๆ <laughs> รถคาอีหลีวะ บ้า ก็สิฝนดีตรงหัวปีปานนี้ บ่รู้ บ่สะดาได้ติดเด้อ รถติดดูคือหยังเด้อ พู้นล่ะ ต่างกันแท้ๆ เด้อกับดิน ดินซุ่มดินบ่ซุ่มอะ จบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ จบคลิปเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ